เรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองนะคะสำหรับยูกิแล้วนะคะ ตอนนี้เธอก็ถือได้ว่ามีผลงานที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานรีวิวสินค้าอะไรต่างๆ ก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะสำหรับผลงานของเธอนะคะ ก็เรียกได้ว่าปังเนี่ยทุกผลงานจริงๆ หลายๆคนนะคะก็ต่างมีการสนับสนุนนะคะ แล้วก็ต่างมีการพูดถึงนะคะสำหรับผลงานของเธอนะคะ ก็เรียกได้ว่าแฟนๆนะคะ ก็ต่างสนับสนุนนะคะในทุกๆผลงานจริง ๆนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ อย่างล่าสุดเราก็ได้เห็นนะคะว่ายูกิเองเธอก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ว่าเธอเนี่ยก็จะมีผลงานเพลงใหม่ น่าจะเป็นเพลงแรกนะคะ หลังจากที่ได้มาอยู่กับทางค่ายไหทองคำนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นกลอนลำต่างๆ ซึ่งเราก็เคยได้เห็นเธอเนี่ยได้มีการอัปเดตนะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage ของเธอนะคะ ก็ได้มีบรรยากาศของการซ้อมนั่นเองนะคะ ได้มีการซ้อมนะคะ เกี่ยวกับการร้องเพลงนะคะ หรือว่าการเตรียมโชว์อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเราเนี่ยก็ได้เห็นความคืบหน้าของเธอนะคะ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เธอเนี่ยได้มีการอัปเดตออกมา แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าคุณพ่อของยูกิอย่างคุณพ่อตุ้มเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคุณพ่อนะคะที่มีความสามารถในเรื่องของดนตรี การแต่งเพลงนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นครูคนแรกนะคะ ที่สอนยูกิในเรื่องของการร้องเพลงร้องหมอลำเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่ามีความสามารถในด้านนี้ แล้วพอเห็นยูกิเนี่ยนะคะ เธอชื่นชอบในด้านนี้เนี่ยก็เลยผลักดันนะคะ แล้วก็สนับสนุนความฝันของเธอจนทำให้เธอเนี่ยนะคะ กลายมาเป็นนางเอกหมอลำนะคะ อย่างปัจจุบันนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยปังจริง ๆนะคะ เราก็ได้เห็นถึงความสามารถของยูกินั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ แล้วก็สนับสนุนนะคะ ผลงานต่างๆของเธอได้ แล้วก็สำหรับคุณพ่อตุ้มเองนะคะ เราก็มักจะเห็นนะคะ ว่าคุณพ่อเนี่ยก็จะมีการมาแต่งเพลงให้กับยูกิอย่างเพลงที่ได้มีการแต่งแล้วหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือเพลงจากใจยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเพลงที่คุณพ่อเนี่ยแต่งออกมานะคะ จากความรู้สึกของยูกิที่มีต่อแฟนๆก็ถือได้ว่าเป็นเพลงนะคะ ที่ได้มีการกล่าวถึงการขอบคุณแฟนๆที่คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่หลายๆ คนเนี่ยต่างร้องได้แล้วก็ดังมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายๆเพลงนะคะ ที่มาจากปลายปากกาของคุณพ่อตุ้มที่ได้มีการแต่งเพลงนะคะ ให้กับยูกินั่นเอง แล้วก็สำหรับล่าสุดนะคะยูกิเองก็ได้มีการอัปเดตเป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่มาจากปลายปากกานะคะของพ่อตุ้มนั่นเองโดยในครั้งนี้นะคะยูกินะคะเธอก็ได้มีการอัพคลิปนะคะ ขณะที่เธอเนี่ยได้มีการหัดร้องเพลงนี้นั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่เนื้อหาเนี่ยก็คือแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับการขอบคุณแฟนเพลงนะคะ แล้วก็ออกมาจากความรู้สึกของยูกิอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้มีชื่อเพลงนะคะว่าฝากแฟนแทนใจนั่นเองนะคะ เธอก็ได้มีการมาอัปเดต ก็เรียกได้ว่าแค่ชื่อเพลงเนี่ยนะคะ ก็ทำเอาเราเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นถึงการอธิบายเรื่องราวต่างๆนะคะ ผ่านเนื้อเพลงนี้นะคะ แล้วก็ได้ฟังนะคะ แค่บางท่อนจากยูกิที่ได้มีการอัพลงบน Facebook Fanpage เนี่ยก็ทำเอาเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ซึ้งจริงๆนะคะ เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ แล้วเราก็ได้เห็นสิ่งที่เธอเนี่ยนะคะ ต้องการจะสื่อถึงนะคะ กับการขอบคุณแฟนๆนะคะ ผ่านบทเพลงนี้นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่ความหมายดีมากๆนะคะแล้วก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยต่างซึ้งมากๆกับเพลงนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไป ติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะ ผลงานของยูกิกันได้ ก็เชื่อได้ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่ออกมาจากใจของเธอแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะชอบกันอย่างแน่นอน ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามสนับสนุนนะคะ ผลงานของยูกิเพ็ญผกากันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ